ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จอห์นนี่ อีแวนยกย่องพอล สโคและไรอัน กิกอยู่เหนือบรรดานักเตะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาเคยร่วมทีมมา นักเตะชาวไอร์แลนด์เหนือเคยเล่นร่วมกับผู้เล่นอย่างคริสเตียโน โรนัลโด เวนรูนี่ คาร์ลอส เตเวส ริโอ เฟอร์ดินานด์และเนมันยา วิดิช แต่มีผู้เล่นอีก2คนที่เขาชื่นชมมากกว่าสตาร์เหล่านั้น อย่างไรก็ตามกองหลังรายนี้รู้สึกว่าพอล สโคและไรอัน กิกส์ตำนานของปีศาจแดงนั้นเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในทีม และทำในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะทำได้ในสนามซ้อม ผมคิดเสมอว่าสโคและกิกส์อยู่ในระดับที่ต่างจากคนอื่นๆในทีม อีแวนส์กล่าวกับสกายสปอร์ตถึงแม้ว่าเราจะมีผู้เล่นระดับโลก แต่ผมรู้สึกว่า IQ ของพวกเขานั้นสูงกว่าคนอื่นๆอยู่หน่อยๆ ทั้งสองคนเลยพวกเขาโชว์หลายๆอย่างเลย ยิ่งในสนามซ้อมยิ่งปล่อยของ แล้วคุณก็คิดว่าไม่คิดด้วยซ้ำว่ามีพวกเขาทำแบบนั้นได้ ฉันคงไปถึงระดับนั้นไม่ได้แน่ๆ พวกเขานั้นคนละระดับเลย สโคคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 11 สมัยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะที่กิ๊กทำได้ 13 สมัย และทั้งคู่ก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ 2 สมัยกับสโมสร เนวิลไม่ปลื้มเชสโก้ 74 ล้านปอนด์ย้อมแมว แกรี่ เนวิลนักวิเคราะห์สกายสปอร์ตชอบกำลังเสริมแนวรุกของแมนยูไนเต็ด 66.6% ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่มีรายเดียวที่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากนั่นคือเบนจามินเชสโก้ที่แบกค่าตัว 73.7 ล้านปอนด์ เนวิลถือว่ามาตูดกุนย่าจากวูฟแม้ผลงานไม่เปรี้ยง แต่มีอิทธิพลต่อเกม ด้านไบรอัน เอ็มเบอโมจากเบรนท์ฟอร์ดให้ 3 ผ่าน แต่เชสโก้ย้ายลีกจากอาร์เบไลป์ซิกแห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน ยังถือว่าตามหลังมาตรฐานของ2รายข้างต้นพอสมควร หมอนั่นผลงานห่างไกลลิบเมื่อเปรียบเทียบกองหน้าคนอื่นที่ยูไนเต็ดเอาเข้ามาอย่างกุนย่าหรือเอมเบอโม การเปิดปากผ่านมันเดย์ไนท์ฟุตบอล เขาดูโลกๆสัมผัสบอลแรกก็ลั่นให้เห็น 2-3 หน ตอนจะดูดลูกลงพื้นสำหรับค่าตัวเกือบ 80 ล้านปอนด์จริงอยู่เขายังอายุน้อยกำลังปรับตัว แต่คุณก็อยากเห็นประกายอะไรมากกว่านี้ แข้งวัย 22 ปีต้องเร่งผลงานจากแค่ 2 ประตูใน 11 เกม เพราะเมื่อเทียบกับราสมุส ฮอยลุนที่ย้ายมาในปี 2023 ยังผลงานดีกว่า 11 นัดทำ 3 เม็ด เจนภาพจาก AI อามัดโต้ข่าวปลอมภรรยาท้อง อามัด ดิอัลโลปีกสารพัดประโยชน์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาปฏิเสธข่าวลือในโลกออนไลน์ หลังมีโพสต์ไวรัลใน X ที่อ้างว่าเขาไปเยี่ยมภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์หลังเกมที่เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โพสต์ต้นเรื่องมาจากผู้ใช้ชื่อ MAL ซึ่งลงภาพหญิงตั้งครรภ์ยืนข้างอามัด โดยคาดว่าภาพนั้นถูกสร้างขึ้นด้วย AI พร้อมแคปชั่นว่าอามัด เดียโลไปเยี่ยมภรรยาที่กำลังจะมีลูก หลังจบเกมสุดสัปดาห์นี้ รักคู่นี้จริงๆ ดิยโลไม่รอช้าเขาตอบกลับทันทีว่าการปล่อยข่าวปลอมแบบนี้ไม่ช่วยให้เพจคุณดังขึ้นหรอกนะ ช่วยให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของผมบ้าง ต้นโพสต์ดังกล่าวถูกลบแล้วในเวลาต่อมาแต่การรีโพสต์ของอามัดยังคงอยู่ แข้งวัย 23 ปีที่กำลังไปได้สวยภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม และเพิ่งยิงวอลเล่สุดสวยเป็นประตูแรกของฤดูกาลในเกมกับฟอเรสต์ใช้เหตุการณ์นี้เป็นโอกาสย้ำจุดยืนว่า แม้เขาจะอยู่ท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายในโลกออนไลน์ แต่เขาก็ยังขอรักษาพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองเอาไว้เช่นเดิม สำหรับเกมต่อไปของแมนยูไนเต็ดจะออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันเสาร์นี้ พวกเขาผลงานดีตลอดช่วงหลังเมื่อไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดต่อกัน รั้งอันดับ 8 ของตาราง เคลียร์ข้อสงสัยเหตุผลที่ VAR ไม่แทรกแซงจังหวะเตะมุมปัญหาเกมฟอเรสต์เสมอแมนยู วิดีโอช่วยตัดสินหรือ VAR ก่อให้เกิดข้อถกเถียงแทบทุกสัปดาห์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเฉพาะจังหวะกังขาที่สร้างข้อสงสัยให้กับแฟนบอลอย่างมากในแมตช์ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2 ผู้ตัดสินดาเรนอิงแลนด์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาคิวฮาวสัน ผู้ตัดสิน VAR ทิมโรบินสัน เหตุการณ์สำคัญจังหวะเตะมุมทั้งที่เห็นได้ชัดว่าลูกบอลยังไม่ออกจากสนามเต็มใบ เวลานาทีที่ 33 สิ่งที่เกิดขึ้นนิโคโล ซาโวนากองหลังฟอเรสต์มงเคลียร์จากจังหวะเปิดบอลของไบรอัน เอ็มเบอโมและบอลกำลังกลิ้งจนใกล้จะออกเส้นหลังอยู่แล้ว แต่ซาโวนาวิ่งไปทันและเกี่ยวบอลได้พอดี แต่ฮาวสันยกธงยืนยันว่าบอลออกหลังไปแล้ว และให้แมนยูได้เตะมุม ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับนักเตะทัพเจ้าป่า และแฟนบอลอย่างมาก ผลของการเตะมุมดังกล่าวนำไปสู่การเสียประตูของเจ้าบ้าน เพราะกาซิเมโร่มงบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย การพิจารณาการตัดสินใจ กฎข้อ 9 ของเกมระบุว่าลูกบอลถือว่าออกจากสนาม เมื่อบอลข้ามเส้นประตูหรือเส้นเต็มใบ การพิจารณาว่าลูกบอลออกจากสนามหรือไม่ควรอิงจากข้อมูลข้อเท็จจริง และน่าเสียดายที่ในกรณีนี้ ภาพวิดีโอยืนยันว่าลูกบอลยังไม่ได้ออกสนามเต็มใบ นอกจากนี้การตัดสินใจของผู้ช่วยผู้ตัดสินเกิดขึ้นจากอีกฝั่งของสนามทำให้มุมมองของเขาถูกขัดขวางบางส่วน โดยเสาประตูและร่างกายของผู้เล่น VAR สำหรับกรณีนี้ VAR ไม่สามารถตรวจสอบได้ตามระเบียบปัจจุบัน ฟอเรสต์คงรู้สึกไม่พอใจเนื่องจากว่าพวกเขาได้รับการตัดสินให้เกิดจังหวะเตะมุมผิดพลาด2ครั้งใน2สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทั้ง2ครั้งส่งผลให้เสียประตู อย่างไรก็ตามจังหวะที่เสียลูกเตะมุมในเกมกับบอร์นมัธเป็นความเข้าใจผิดในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในการประชุมครั้งล่าสุดของคณะกรรมการผู้ออกแบบกฎกติกาฟุตบอลระหว่างประเทศ หรือ IFAB มีมติไม่ให้เพิ่มการตรวจสอบ VAR สำหรับลูกเตะมุมที่ตัดสินผิดพลาดแล้วนำไปสู่การเสียประตู เพราะไม่อย่างนั้นคงจะต้องตรวจสอบลูกเตะมุมทุกครั้ง ดังนั้นในตอนนี้ความไม่พอใจฌอน ไดช์กุนซือฟอเรสต์ที่มีต่อเหตุการณ์นี้จะไม่ได้รับการพิจารณา สรุปหากกาซิมิโร่ไม่ได้ประตูจากลูกเตะมุมดังกล่าวช่วงเวลานี้ก็คงถูกลืมไปแล้วแต่ชัดเจนว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินฮอสันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนพอที่จะตัดสินใจทั้งจากตำแหน่งของลูกบอลและตัวเขาเองการตัดสินว่าลูกบอลออกนอกสนามควรเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงสำหรับกรรมการทุกคนและไม่มีความจำเป็นที่ฮอสันจะตัดสินใจแบบนี้ดังนั้นในการตัดสินใจที่ต้องอาศัยข้อมูลข้อเท็จจริงครบถ้วนซึ่งไม่ได้มีอยู่ในขณะนั้นคำแนะนำคือเขาไม่ควรทำอะไรแบบนั้นเลย ทอมทำไมโดไม่เห็นด้วยเมสซี่เก่งกว่าตนคริสเตียโน โรนัลโดยืนยันว่าเขาไม่เชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลในระหว่างการให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจสุดพิเศษกับเพียส มอร์แกน ดาวยิงของอัลนาเซอร์ได้พูดคุยถึงชีวิตหลังย้ายมาเล่นในซาอุดิอาระเบียและหนึ่งในประเด็นที่ถูกถามคือเรื่องที่แฟนบอลทั่วโลกถกเถียงกันมานานระหว่างเขากับเมสซี่ใครกันแน่คือ GOAT ตัวจริงของวงการฟุตบอล โรนัลโดตอบคำถามนี้แบบไม่อ้อมค้อมว่าเมสซี่ดีกว่าผมเหรอผมไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นนั้นนะและผมก็ไม่อยากแกล้งทำเป็นถ่อมตัวด้วย ในปัจจุบันโรนัลโดวัย 40 ปียังคงล่าตะข่ายให้กับอัลนาเซอร์อย่างต่อเนื่องโดยซีซั่น 2025-2026 เขายิงไปแล้ว 9 ประตูจาก 10 นัดในทุกรายการเป้าหมายของเขายังเหมือนเดิมคือการพาทีมคว้าแชมป์ในซาอุดิอาระเบียให้ได้หลังย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2022 ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเมสซี่กำลังสร้างชื่อในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับอินเตอร์ไมอามี่ภายใต้การดูแลของเดวิดเบคแฮมโรนัลโดยืนยันว่าเขายังไม่คิดถึงการเลิกเล่นและอาจมีโอกาสสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2026 เพื่อคว้าเกียรติยศเดียวที่ยังขาดอยู่ในเส้นทางอาชีพ เสี่ยหมูรับอยากเห็นผีพาโกแดนกลับหลุมเวนลูนี่ยอมรับว่าอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาคว้าตัวแดนนี่เวลเบกกลับมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งจากผลงานอันร้อนแรงของโกแดนในช่วงที่ผ่านมาหลุยส์ฟานกาลอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจขายแดนนี่เวลเบกกองหน้าดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ในปี 2014 เวลเบกลงเล่นให้ปีศาจแดงไป 142 นัดแต่ฟานเกากล่าวว่าสถิติการทำประตูของเขายังไม่เป็นไปตามมาตรฐานของสโมสรและต้องการเปิดพื้นที่ให้กับราดาเมลฟาลเกากองหน้าคนใหม่ในเวลานั้น เป็นอาร์เซนอลที่จัดการเซ็นสัญญากับเวลเบกไปด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์แต่กองหน้ารายนี้ต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในลอนดอนเหนือก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จถึงขีดสุดในอาชีพค้าแข้งกับไบรตันต้นสังกัดปัจจุบัน เวลเบกทำประตูขึ้นเลข 2 หลักในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและยิงไปแล้ว 6 ประตูในฤดูกาลนี้หลังจากยิงได้อีกครั้งในเกมที่ไบรตันเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด 3-0 เมื่อวันเสาร์ ฟอร์มการเล่นของแข้งวัย 34 ปีรายนี้ทำให้มีความหวังที่ทีมชาติอังกฤษจะเรียกตัวกลับมาเล่นในฟุตบอลโลกช่วงซัมเมอร์หน้าและรูนี่ก็ได้กระตุ้นให้โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษพิจารณาอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาในช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งหน้าด้วยผมตื่นเต้นมากเขาเล่นได้ร้อนแรงสุดๆรูนี่กล่าวในพอดแคสต์ BBC ของเขาผมรักแดเนียลมากผมรักเขาจริงๆเขาเป็นนักเตะที่ดีมากในพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดน่าจะดึงตัวเขากลับมา เพราะเขายิงประตูได้และทำงานหนักเสมอ ผมคิดว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาผมอยากให้เขากลับมาจริงๆ ผมคิดว่าตอนนี้ยูไนเต็ดกำลังไปในทิศทางที่แตกต่างออกไป และหวังว่าจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ แต่ผมอยากให้เขากลับมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เขาดูเหมือนจะลงตัวกับไบรตันแล้ว ดังนั้นผมหวังว่าเขาจะยิงประตูได้ต่อไป และหวังว่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เขาจะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษ รูเบน อโมริมปกป้องการเปลี่ยนตัวสุดขัดแย้งหลังแมนเต็ดสะดุดเสมอฟอเรสต์ บางครั้งถ้าคุณส่งกองหน้าลงเพิ่ม ผมไม่รู้สึกว่าเราจะเล่นดีขึ้น อโมริมอธิบาย ดาโลมีโอกาสครอสหลายครั้งแต่เขาใช้เท้าขวาและมักจะตัดเข้าในทำให้ไม่มีพื้นที่ แต่เมื่อใช้แพทริกเราจะสามารถเติมขึ้นด้านข้างและครอสจากพื้นที่กว้างได้ ซึ่งเมื่อบอลถูกส่งเข้าในเขตโทษก็จะมีมาทุตคุนย่ารออยู่ ในครึ่งหลังเลนี่มักเป็นคนที่มีพื้นที่พาบอลขึ้น แต่นูตเป็นแบ็คแท้ๆ ผมเลยเลือกใช้คุณสมบัติของนักเตะไม่ใช่เรื่องคุณภาพ เพราะนักเตะบนมานั่งก็มีคุณภาพสูงเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ